หนึ่ง มิถุนายน romc มีอัปเดตใหม่เพียบ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ คือเรื่องของพาสครับ พาสเนี่ยก็ได้มีการปรับของรางวัลใหม่นะครับ ให้ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยมี choice ในการเลือกของที่มากขึ้นนะ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นกล่องแปลกๆ ที่มันเยอะขึ้นเห็นไหมฮะ มีกล่องลุงนะ มีกล่องไม้ อ่า อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นี่ครับ พาสแถวสองเลเวลหนึ่งครับ จะได้เป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวของกล่องของขวัญเลื่อนขั้นคาฟ้านะฮะ ซึ่งในกล่องเนี่ยครับ มันจะให้เราเนี่ยทำการสุ่มใบตีบวกหมวกนะครับ ตั้งแต่บวกหกนะครับ อ่า ไปจนถึงบวกสิบห้าเลยนะครับ มีบวกหก บวกแปด บวกสิบ บวกสิบสอง แล้วแต่ดวงเลยนะครับ ผมว่าคุณจะได้บวกอะไรนะ ถ้าได้บวกสิบห้านี่ก็คือ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ อ่า แล้วก็แถวสามเนี่ยก็ยังเป็นกล่องที่ลุ้นสแตมมังกรเหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเค ส่วนแฟชั่นนะครับที่เข้ามาในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแถวสองเนี่ยจะเป็นหางที่ตี Formless แรงขึ้น แล้วก็โดน Formless เบาลงนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังครับนะแถวสามตัวนี้นะครับเป็นหลังหลับครับทุกคนนะ หลังที่ตีทุกเผ่าแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเราใส่หลังนี้ไปตีตัวเป้าหมายที่ เอช พี สูงกว่านะครับก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดหลับครับ เออ นะ แล้วก็เนี่ยครับ เมื่อโจมตีตัวที่ติดหลับเนี่ยจะไม่รบกวน เอฟเฟกต์ sleep นะครับ นั่นหมายความว่าหลับแล้วตีจะไม่ตื่นหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลองไป test กันนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นหลังสาย damage ที่เอาไว้ฆ่าพวกสาย sup ได้อย่างโกงมากๆเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตพวกกล่องนะครับ ในกล่องเนี่ยก็คือมันจะให้เราเลือกเองแล้วว่าเราอยากได้ Playing Card อยากได้โมล่าหรืออยากได้เป็นตัวแต้มกิลอะไรแบบนี้นะครับ กล่องนี้ก็เหมือนกันนะ ก็จะเป็นกล่องแบบเลือกเลยว่าคุณอยากได้โอลิหรือคุณอยากได้อีลูอ่า แบบบางคนฟาร์มเงินสดได้แต่โอลิอยากได้อีลูบ้างก็สามารถเติมเต็มจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วรู้สึกว่าพวกเงินต่างๆเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดให้ด้วยเล็กน้อยนะครับผม อ่า กล่องนี้ฮะ ก็จะมีแบบเลือกได้ว่าเฮ้ยคุณอยากได้กล่องอาวุธ กล่องเกาะ กล่องอะไรพวกนี้ เออ สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ ก็พาร์ทรอบนี้เนี่ยก็จะถือว่าคุ้มค่าขึ้นมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่เติมพาร์ทอยู่แล้วก็น่าจะพอทราบดีนะครับผม อ่า แล้วก็รอบนี้ชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อ่า นี่ก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับ ก็มีให้ลองใส่ได้เลย อันนี้ชุดตัวผู้หญิงนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า โอเค อันนี้คือเรื่องแรกเรื่องของ พาส นะครับ แน่นอนครับขึ้นเดือนใหม่นะครับ การเติมเงินคูณสองนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเติมคูณสองนะ เออ ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ตัวนี้นะ หกจุดแปด นะฮะ แล้วก็ สิบเก้าจุดแปด คูณสอง กันไปเลยนะ สองแพ็คนี้รีทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมก็จะมีตัวของกิจกรรมใหม่นะครับ อ่า นี่ครับ ความสนุกสนานในวัยเด็กช่วงฤดูร้อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปกิจกรรมในเดือนนี้นะ ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็นี่ฮะ สามารถทำ quest ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ทำ quest ฟรีๆ ใครเล่น Active เนี่ย เราจะทำแล้วได้ของหมดอยู่แล้ว ไม่ต้องเติมตังค์นะครับ ในส่วนนี้นะ อ่า รางวัลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว Gold Medal หนึ่ง Playing Card หนึ่ง นะครับ แล้วก็ No Land ห้าสิบ แล้วก็มีโอกาสได้ Ice Crystal Poling ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหางที่ อ่า ปกติเขาจะแจกให้สำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี มียอดเติมถึงนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเอามาแบบให้ลุ้นๆในวัน อ่า ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม อ่า ต่อมาครับ เรามาดูตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะมารับรูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม นี่มาคุยได้เลยปุ๊บ เห็นไหม นี่คุยเสร็จได้รูปโปรไฟล์ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี quest นะครับ Westgate ตัวนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปเดินทำ quest ได้นะ มันก็จะแจกของแบบง่ายๆ เป็นกล่องเป็นเงินอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ต่อมายังไม่หมดนะครับ นี่มาดูที่แฟชั่นใหม่ข้างล่างก่อนนะฮะ อ่า skin ใหม่นะครับ ที่เราเคยทำคลิปกันเอาไว้แล้วนั่นเองนะ ขอเดินมาข้างล่างก่อนเลยปึ๊บ เดินมา มารับลูกอมก่อนหนึ่งเม็ด อ่ะ แล้วก็นี่ครับ skin จำกัดเวลา นี่เลยนะครับ มีหมวกนะครับ หมวกนีโม่นะฮะ อันนี้จะเป็นหมวกสำหรับตีคนโดยเฉพาะเลยนะครับ มันจะได้ตีคน ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกหกจะได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากสมุดได้ Attack ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหลังนะครับ Don't Cry Baby นะฮะ อันนี้จะบวก Heal Increase สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Holy Damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีหน้ากากนะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ ได้ Attack รวมๆกันเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ฝากสมุดได้ Attack สิบ นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็หน้ากาก Peony กันอยู่แล้วนะครับ เดือดกว่านะ แล้วก็จะมีพวกแฟชั่นตัวนี้ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็ซื้อไปฝากสมุดไปปลดกันได้นะครับ เอาไปใส่สวยๆ เท่ๆ หล่อๆกันได้นะครับ แล้วก็จะมีหมวกนะครับ หมวกก็เหมือนกัน ก็จะเป็นหมวกที่เข้าเซตนะครับผมกับตัวของชุดนั่นเองนะครับ อ่า หมวกพวกนี้มันไม่มีรูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปใช้งานก็จะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ อันนี้คือแฟชั่นเซตแรกนะ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีแฟชั่นด้านบนอีกฮะทุกคน เออ นี่ฮะ ความทรงจำในวัยเยาว์ของใช้สุดน่ารักสำหรับเด็ก แจกจำนวนจำกัดเวลา อันนี้เราสามารถไปรับตั๋วได้ นี่ขึ้นมาเลยข้างบนเลย อ่า นี่นี่นี่ขึ้นมาปั๊บ แล้วก็คุยครับ คุยปุ๊บ นี่เราจะได้เป็นตัว voucher แบบนี้มานะครับ อ่า เสร็จแล้วนะฮะ เราทำการคุย นี่มันจะสามารถแลกของฟรีได้หนึ่งชิ้นเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราแลกหนึ่งชิ้นแล้วยังไม่พอ เราสามารถมาคุยแล้วก็ซื้อได้นะครับ เหมือนกับเดือนที่แล้วเลยนะ อ่ะ มาดู กันหน่อยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะอันแรกเลยนะครับ Childhood Dream นะอันนี้จะเป็นแบบ นี่เป็นพระจันทร์นะครับเอาไปขี่กันได้เลยนะครับรางวัลปลดล็อกรอบนี้ก็จะเป็น Attack หก M Attack หก ในราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านนะฮะโอ้โหอันนี้แบบแบ๊วๆนะรอบที่แล้วเป็นหมาแบบเท่ๆรอบนี้เป็นพระจันทร์แบบแบ๊วๆใครชอบก็จัดไปนะฮะต่อไปนะครับจะเป็นปีกนะฮะปีกก็ stat เหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเป็นเพนสี่ M เพนสี่ อสองนะครับแล้วก็ฝากสมุดเนี่ยจะได้เลือดเก้าสิบนะครับนี่ปีกน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวชุดด้วยนะครับนี่ชุดก็ สวยอยู่อุ้ยมีสีชมพูด้วยนะฮะมีสีดำโอ้โหเอออันนี้ก็ อ่ายี่สิบหกล้านนะครับชุดแต่ละชุดปลดล็อกเหมือนกันนะ Attack เอยเลือดเอยนะครับ แล้วก็ทรงผมนะฮะทรงผมอันนี้ก็ไปใส่กันได้นะครับน่ารักน่ารักนะโอเคหนึ่งล้านหนึ่งล้านนะครับมีสองทรงให้เราเลือกนะครับมีทรงผู้หญิงทรงผู้ชายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะมาถึงของใช้งานกันบ้างนะฮะอันนี้จะเป็นส่วนหางนะครับที่ได้ damage ต่อ plant นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ และโดน damage จาก plant เบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและมีแว่นตาโชคดีนะครับตัวนี้จะได้เป็นเพนสามนะฮะแล้วก็เจาะเกาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอ่าฝากสมุดได้ Attack หกครับ แล้วก็อันล่างสุดนะครับจะเป็นส่วนปากนะครับที่เพิ่ม damage เอ โอ อี เวท ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและปริมาณการใช้ เอส พี ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ก็น่าสนใจมากสำหรับคนที่เล่นเป็นพวกสายเวทฝากสมุดได้ เอ็ม เอ ที เค หก นั่นเองนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันสามารถแลกฟรีได้หนึ่งชิ้นจากตัวของคูปองนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ยังไม่จบครับเรายังมีนะครับอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่มาอัปเดตกันในวันที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ หอคอยดวงดาวซีซั่นสามนะครับผมในวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์นะครับผมอ่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะรีบทำกับหอคอยดวงดาวก็คือเราต้องเช็คก่อนว่าหอคอยดวงดาวอาทิตย์นี้เนี่ยบอสมันลงง่ายหรือเปล่านะครับและอย่างที่สองก็คือตัวหม้อตัวนี้ครับอ่าเราจะต้องรีบมา craft นะฮะนี่เราต้องรีบมา craft ตัวนี้ให้ครบสี่สิบนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยโควต้ามันก็จะถูก reset นั่นเองนะฮะใครที่ยังมีโควต้าตรงนี้เหลืออยู่เนี่ยแนะนำให้มารีบ craft ก่อนนะเพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถ craft ได้เราก็จะสามารถอัพของซีซั่นสามได้เร็วแล้วก็เต็มก่อนคนที่ไม่ได้ craft นั่นเองนะครับอ่านี่ก็สามารถมาอัพได้เลยนะ ในส่วนของบอสในหอคอยดวงดาวในวันแรกของการเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าบอสไม่ได้เปลี่ยนจากซีซั่นที่แล้วสัปดาห์สุดท้ายนะครับมันยังคงเหมือนเดิมนะฮะก็อย่าลืมมาลงกันถ้าคิดว่าอันไหนเนี่ยมันง่ายนั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในวันที่หนึ่งมิถุนายนใน Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับหลายๆอย่างก็ดูดีขึ้นอย่างเช่นพวก part นะครับผมแล้วก็แฟชั่นต่างๆที่มาขายเนี่ยก็ลองเลือกซื้อบางชิ้นละกันนะครับเพราะถ้าซื้อหมดเนี่ยเหมาหมดมันมีทั้งตัวข้างบนตัวข้างล่างเนี่ยโอ้โหราคาก็แอบแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าของพวกเนี้ยมันก็จะอยู่เป็นเวลาประมาณครึ่งเดือนบางอันก็อยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับก็ ลองค่อยๆคิดแล้วก็ลองช้อปปิ้งดูแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ